สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และสำหรับคลิป Just Talk คลิปนี้นะครับ เราจะมารีวิวหนังตุ๊กตาไล่ฆ่าคน M3GAN นั่นเองครับ ซึ่งก็เป็นผลงานจาก 2 ยักษ์ใหญ่ในวงการหนังสยองขวัญเลยนะครับ คนแรกก็คือเจมส์วานนะครับ ผู้ให้กำเนิดซอภาคแรกนะครับ แล้วก็จักรวาล Conjuring และยังเป็นผู้กำกับ DC Hero Aquaman นั่นเองครับ มาผนึกกำลังกับเจสันบรัมนะครับ เป็นสตูดิโอผู้สร้างหนังสยองขวัญจาก Blumhouse นะครับ ที่สร้างหนังสยองขวัญเจ๋งๆ ออกมาเพียบเลยนะครับในยุคนี้ สำหรับ M3GAN นะครับ ก็ย่อมาจากชื่อเต็มๆก็คือ Model 3 Generative Android เป็นหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ AI ที่เหมือนมีชีวิตจริงๆนะครับ โดยถูกติดตั้งโปรแกรมไว้ให้เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเด็กๆ M3GAN ถูกสร้างออกแบบโดยเจมม่าผู้พัฒนาของเล่นไฮเทคจากบริษัทของเล่นยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง แต่ว่านะครับจู่ๆเจมม่าเองเนี่ยก็ต้องกลายเป็นผู้ดูแลหนูน้อยเคดี้นะครับหลานสาวกำพร้าวัย 8 ขวบ เจมม่ารู้สึกไม่มั่นใจและไม่พร้อมที่จะทำหน้าที่ผู้ปกครอง ภายใต้ความกดดันแสนสาหัสจากการทำงานของเธอนะครับ เธอเองจึงตัดสินใจจับคู่หุ่นยนต์ M3GAN กับเคดี้หลานสาวของเธอนั้น เพื่อแก้ปัญหาทั้งสองเรื่องเข้าด้วยกันนะครับ ตัว M3GAN เองก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีนะครับ คอยปกป้องเคดี้แบบไม่คลาดสายตาไม่ห่างเลย จนบางครั้งก็อาจจะปกป้องเกินกว่าเหตุ หลังๆเนี่ยมันชักจะหนักข้อขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนยากเกินที่จะควบคุมได้ และนั่นก็เรียกว่าหายนะมาเยือนน้าเจมม่าแล้วครับ หลายๆคนที่เห็น M3GAN นะครับจากหน้าหนังนะครับ ก็คงที่จะไม่พ้นที่จะนึกถึงเรื่องชักกี้นะครับ ที่เป็นตุ๊กตาผีไล่ล่า บวกกับความหลอนๆของตุ๊กตาผู้หญิงอย่างแอนนาเบลนะครับ แถมยังมีความเป็นหุ่นสังหารไล่ล่าแบบ Terminator ด้วยนะครับ โอ้โห ก็นั่นแหละครับ เป็นความตั้งใจของผู้สร้างที่ต้องการให้ออกมาเป็นลักษณะนี้ ความรู้สึกหลังชมนะครับ ตัวเนื้อเรื่องตัวหนังเนี่ยเขาเขียนออกมาได้โอเคนะครับ เพราะว่าภายนอกเนี่ยมันดูเป็นเหมือนแบบเป็นหนังสยองขวัญหลอนๆอะไรประมาณนี้ครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นหนังที่พูดถึงความสัมพันธ์ของน้าหลานนะครับ น้าเจมม่ากับเคดี้เนี่ยแหละ ที่ตัวน้าเอกพยายามจะเป็นคนรับเลี้ยงดูหลานสาวจากการเสียพ่อแม่ไปนะครับ แต่ตัวเองก็ไม่พร้อมเลี้ยงไม่เป็น ก็เลยใช้วิธีที่นางถนัดที่สุดนะครับ ก็คือการสร้าง M3GAN ขึ้นมา เพื่อคอยดูแลหลานแทนนางนั่นเองครับ เนื้อเรื่องมันสื่อมาอย่างตรงๆเลยครับ มันสอดแทรกมุมมองการเลี้ยงดูของพ่อแม่ในยุคสมัยยุคนี้นะครับ ยุคสังคมก้มหน้าเนี่ยที่แบบเอะอะก็ โยนแท็บเล็ตโยน YouTube ให้เด็กๆได้ดูนะครับแบบตัวเองไม่มีเวลาก็อ่ะดูๆไปอะไรประมาณนี้ก็แซะพ่อแม่ผู้ปกครองในยุคนี้ที่คิดว่าปล่อยให้ลูกคลุกอยู่กับหน้าจอนะครับและสื่อต่างๆเรียนรู้ค้นหาบนโลกออนไลน์เอาเองนะครับจนมันเกิดผลกระทบแย่ๆตามมาจนอาจจะสายเกินควบคุมเลยก็ได้นะครับ ใครอยากไปดูไปดูได้เลยนะครับไม่ผิดหวังสำหรับผมเองเนี่ยคอสยองขวัญอยู่แล้วนะครับชอบมากๆอย่างค่าย Blumhouse และเจมส์วานเนี่ยโหรับประกันนะครับของเขาไม่ธรรมดาแน่นอน สนุกจนผมอยากดูรอบ2คิดดูถ้าออกของเล่น figure ชุดผ้าเมื่อไหร่นะครับโหผมบอกได้เลยครับจัดได้เลยแบบไม่ต้องคิดนะครับเอามารีวิวเลยรักมากเลยครับ M3GAN และน้องๆทั้งสองคนเนี่ยก็เล่นได้ดีด้วยนะครับโดยเฉพาะตัว M3GAN เองนะครับเขาก็เป็น stand-in ที่เป็นน้องนักแสดงนะครับ ก็มีความสามารถนะครับ แถมท่าแบบ มีภาพจำในหนังเลยนะครับท่าเต้นๆอันนั้นนะครับสุดยอดมากใครอยากไปดูก็ไปดูเลยนะครับตอนนี้ก็เพิ่งเข้าโรงนะครับก็ไปจัดกันได้เลยนะครับในโรงภาพยนตร์เท่านั้นอุดหนุนแบบลิขสิทธิ์นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับใครที่ชมมาแล้วก็มาพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะครับและผมก็พยายามจะไปตอบไปพูดคุยในทุกๆคอมเมนต์นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ